ซงคังเล่าถึงความรู้สึกที่ต้องเข้ากรมเร็วๆนี้ นับถอยหลังเข้ากรมรับใช้ชาติแล้วสำหรับพระเอกซงคัง ล่าสุดเจ้าตัวเปิดใจถึงกำหนดการดังกล่าวว่า ผมรู้สึกดีครับ ผมคิดเรื่องนี้มานานแล้วครับ เพราะมันเป็นหน้าที่ที่ผมจะต้องทำให้สำเร็จ แทนที่จะรู้สึกแย่กับเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าผมสามารถพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้ หากเปลี่ยนกรอบความคิดครับ เขาวางแผนที่จะใช้เวลานี้เพื่อการพัฒนาตัวเองด้วย ทั้งการอ่านหนังสือ การชมซีรีส์ และการเรียนภาษาอังกฤษ แม้ว่าเขาจะรับทราบถึงความไม่แน่นอน ในการสามารถนำแผนเหล่านี้ไปปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ก็ตาม ผมวางแผนที่จะอ่านหนังสือเยอะๆ ดูหนังซีรีส์เยอะๆ และเรียนภาษาอังกฤษครับ แต่เดาว่าคงต้องรอดูว่าจะทำได้หรือเปล่า เพราะไม่รู้สถานการณ์ที่นั่นนะครับ ผมมีแผนอะไรมากมายเลยครับ หลังจากดูวิดีโอเกี่ยวกับการเกณฑ์ทหารมานะครับ ผมคิดว่าผมควรจะมีกรอบความคิดที่จะพัฒนาตัวเอง มากกว่าที่จะรู้สึกเหมือนได้พักผ่อนนะครับ เพื่อนของผมบอกว่า ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายหนักที่ยิมแล้วครับ เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่ผมจะทำที่นั่น